บังไฟพี่เนาะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกๆท่านนะครับผมกำนันผู้ใหญ่นะครับผมแล้วก็
มันบังความสว่างของพี่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่
หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกแปด
ที่ร่วมด้วยช่วยกันให้เกิดงานครั้งที่สองนี้ขึ้นนะครับ
สวัสดีค่ะ
ใช่แล้ว
ครับผมขอบคุณป๋าเอกด้วยนะป๋าเอกโปรโมชั่นนะครับผมที่ไว้วางใจพวกเราของทีมงานรุ่งอรุณในทุกๆงานเลยนะครับผมแล้วก็นำเองนะครับ
ย้อนยุคของกองเชียร์รุ่งอรุณเอนเตอร์เทน
ก่อนหน้าตามบรรยากาศโคชินตอนที่พี่มันเสน่ห์จะไม่โดดมามามาอ่านมองรักเคยคิดทำฉันไม่หลับว่าจะรักฉันไม่เคยคิดขวางฉันเข้าใจว่ากูเราสวยงามพอรักพันไปทรมานพิษหนักและ ไปพร้อมกับอนิชา
คนละสอง
เฮ้ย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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา
ยายแลอีตอน ฉันจะ อายุแค่นั้นไว้กับพอดีก็พัดไม่ยังราตรียายแลสองพี่ก็ออกมาที่ทางรำ ชีวิตยายแลมาตั้งนานต้องพึ่งพาเสียงเพลงยอมนำฟังกันแล้วความหลังยังจำยังสู้ทนทำมาเก็บกำมาลายปี พอทุกคืนต้องมายืนลำเพลงอะไรรำทำเพลงด้วยจังหวะดีดี เอวก็มีซ้ายที่ขวาที่ละคือละเก